สวัสดีปีใหม่กับทุกทุกท่านค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสดชื่น สมหวัง ผ่านพ้นทุกข์สับสนไปได้ เข้าสู่กระบวนการของสุขสะสมได้กับทุกๆท่าน ทุกประการบันดาลชัยนะคะ เวลามันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินค่ะ ทุกท่านค่ะเจนจิได้ มีความปรารถนาดีที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับทุกๆท่าน เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ ที่เป็นเรื่องราวของธรรมะสองภาค เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ขออนุญาตให้เจนจิได้เป็นศูนย์บรรเทาทุกข์เพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับท่าน ยังไงซะก็ขอให้ เจนจิ เป็นหนึ่งในใจของท่านที่จะ มอบความปรารถนาดีนี้ และก็อยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับทุกท่านอยู่สม่ำเสมอ เป็นกำลังใจให้กับเจนจิกับรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิที่เจนจิอยากจะให้ทุกท่านได้ชมเพื่อความบันเทิงเชิงเรียนรู้กันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป และกด ไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนจิ สม่ำเสมออย่าได้ขาดนะคะ Happy New Year 2023 ค่ะ